คุณผู้ชมครับบางสิ่งเนี่ยเราจะดูเพียงแค่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้จริงๆครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังของต่างนะครับนี่คือบ้านคู่ซึ่งดูยังไงแล้วก็ตามเนี่ย บ้านเดี่ยวชัดๆครับไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบภาพรวมของตัวบ้านพื้นที่รอบๆตัวบ้านซึ่งทางโครงการเขานิยามไว้ว่านี่คือบ้านคู่รูปแบบใหม่ภายใต้แนวคิด Smart Design ครับ หากคุณคิดจะซื้อบ้านสักหลังต้องดูให้ดีคิดให้ดีและเลือกให้ดีครับติดตามบ้านดีรีวิวและคุณจะไม่พลาดกับการอัปเดตข้อมูลโครงการใหม่ๆก่อนใคร ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการเธร่า พรีม่าบูรพาพัฒน์สุขุมวิทบ้านฉางครับพูดถึงบ้านฉางแล้วนะครับถือว่าเป็นเมืองที่มีความเงียบสงบบรรยากาศดีและที่สำคัญเป็นทำเลที่มีอนาคตนะครับเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบายใกล้แหล่งงานใกล้ศูนย์การค้าขนาดใหญ่อย่างเช่นตรงนี้นะครับเดินทางห้านาทีครับถึงโรบินสันไลฟ์สไตล์แล้วโครงการนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Eastern Star Real Estate จำกัดมหาชนซึ่งถือได้ว่าเป็นบริษัทที่เรารู้จักกันดีนะครับในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของความน่าเชื่อถือความเป็นมืออาชีพของการพัฒนาโครงการที่มีประสบการณ์มาแล้วหลายสิบปีครับโครงการนี้เป็นหนึ่งในการพัฒนาเพื่อรองรับการเติบโตของ Eastern Seaboard ในจังหวัดระยองโครงการถูกดีไซน์แบบบ้านมาให้เป็นรูปแบบของบ้านคู่อิสระครับที่มีฟังก์ชันเหมือนกับบ้านเดี่ยวส่วนฟังก์ชันการใช้งานด้านในก็สามารถที่จะปรับและก็เปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามสไตล์แบบบ้านหน้ากว้างได้พื้นที่ที่มากกว่าครับและตอนนี้ต้องบอกว่าทางโครงการเขามีโปรโมชั่นพิเศษสุดเลยนะครับก็คือฟรีเฟอร์ฟรีจองและก็ฟรีโอนครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาทนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าโปรโมชั่นนี้จำกัดจำนวนหลังนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบหน่อยครับ โครงการพัฒนาบนพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่เศษบนถนนบูรพาพัฒน์บ้านฉางมีบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ยูนิตครับด้วยความที่โครงการเนี่ยตั้งอยู่ในอำเภอบ้านฉางนะครับซึ่งเป็นทำเลศักยภาพสามารถที่จะเชื่อมต่อการคมนาคมอย่างหลากหลายทั้งทางอากาศทางบกอยู่ใกล้กับสนามบินอุตภเปาและมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดทำให้สามารถเดินทางไปยังพัทยาชลบุรีและก็กรุงเทพได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยครับและในอนาคตก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมต่อสนามบินหลักดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาซึ่งจะทำให้ในอนาคตพื้นที่ในทำเลนี้จะเติบโตขึ้นไปอีกครับนอกจากนี้ตัวโครงการก็สามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางจากถนนบูรพาพัฒน์บ้านฉางและถนนสุขุมวิทนะครับรอบด้านแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับใกล้ทั้งโรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางนอกจากนี้ก็ยังมีสนามกอล์ฟ Eastern Star Park และโลตัสบ้านฉางก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โรงเรียนนานาชาติเทศบาลเมืองบ้านฉางโรงเรียนการ์เด้นอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลระยอง Royal English Program และใครที่ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดก็เดินทางไปทำงานได้อย่างรวดเร็วสะดวกสบายครับ เพียงแค่ สิบ นาทีก็ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ เป็นทำเลทองที่เหมาะแก่การลงหลักปักฐาน การสร้างหรือขยายครอบครัวมากๆครับ นอกเหนือจากบ้านที่น่าอยู่แล้วนะครับ สภาพแวดล้อมภายในโครงการก็ร่มรื่นและปลอดภัยมากๆเลยครับ โดยโครงการจะมีซุ้มประตูทางเข้าออก โดยใช้ระบบคีย์การ์ดสำหรับ visitor ต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการทุกครั้งนะครับ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รวมไปถึงกับกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถพักอาศัยในโครงการได้แบบอุ่นใจครับ ผ่านซุ้มเข้ามาก็จะเจอกับสวนส่วนกลางพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ สามารถมานั่งเล่นเดินเล่นออกกำลังกายสูดอากาศดีๆ ได้เลย นอกจากนี้ในส่วนนี้ยังมีพื้นที่ Co-Playing Space ครับ ไว้คอยให้บริการอีกด้วยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกับการออกกำลังกายก็จะมีฟิตเนสและอุปกรณ์ในการออกกำลังกายครบเลยนะครับ ทั้งในส่วนของ cardio หรือว่าจะเป็น weight training ในส่วนของสระว่ายน้ำสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ก็จะมีเดอะสเฟียร์บูรพาพัฒน์สปอร์ตคลับใหม่ ที่ตอนนี้เปิดให้บริการแล้วเรียบร้อย สามารถไปออกกำลังกายกันแบบจุใจได้ที่นี่เลยครับ การออกแบบบ้านภายในโครงการของเขามาในแนวคิด The Extraordinary Smart Design Living ครับก้าวแรกสู่ความพิเศษกับ Smart Design ตามสไตล์คุณ นั่นก็แปลว่าคุณสามารถที่จะออกแบบพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านด้วยตัวของคุณเองครับ ปรับเปลี่ยนได้อิสระตามการใช้งานแบบ Smart Function Design ในโครงการมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด สอง แบบด้วยกันครับ ซึ่งเป็นบ้านคู่รูปแบบใหม่ทั้งหมดเลย แบบแรกมีชื่อว่าวิต้าซึ่งเป็นบ้านแฝดสองชั้น ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชันก็จะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ สอง คันครับ และแบบบ้านที่ สอง ก็คือวิเวราซึ่งเป็นบ้านแฝดสองชั้น ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน และสำหรับวันนี้ครับแบบบ้านที่เราจะพาไปชมก็คือวิต้านั่นเองครับ ซึ่งเป็นบ้านคู่ขนาดเริ่มต้นของโครงการเขาครับ อันดับแรกสังเกตดูครับ ดีไซน์การออกแบบบ้านของเขาต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมองเห็นตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าบ้านเลยครับ มีพื้นที่รอบบ้านให้ใช้งานได้ จะทำสวนสวยก็ได้เลยครับ จากที่เห็นไม่มีพื้นที่ส่วนไหนของบ้านที่ไปติดกับบ้านข้างๆเลย เป็นบ้านอิสระที่เหมือนได้อยู่บ้านเดี่ยวจริงๆครับ การออกแบบบ้านก็ทันสมัยนะครับ สไตล์โมเดิร์นมินิมอลและให้กลิ่นอายในสไตล์แบบญี่ปุ่นด้วย โทนสีก็ใช้ earth tone ทำออกมาได้อย่างลงตัวน่าอยู่ไม่ตกยุคครับ ในส่วนของโรงจอดรถต้องบอกว่ากว้างมากๆครับ แล้วก็สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันแบบสบายๆเลยนะครับ เอาละครับ ได้เวลาละ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันครับ เข้าสู่ตัวบ้านกันครับ โอ้อันดับแรกเลยครับ จับและชอบมากๆเลยครับ ประตูวัสดุที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ เป็นประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่ แล้วก็ขอบจะเป็นอลูมิเนียมสีเข้มนะครับ กว้างขวางสวยงามแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆ พื้นที่แรกที่เจอก็จะเป็น living room ครับ ซึ่งโซนนี้ถูกออกแบบมาให้เปิดแบบกว้าง Open Plan ทุกพื้นที่เชื่อมต่อกันได้ ให้เราได้สามารถออกแบบพื้นที่ในการใช้สอยได้อย่างเต็มที่เลยครับ อย่างทางโครงการที่เขาจัดบ้านตัวอย่างมาให้เป็นไอเดียให้ดูว่าโซนนี้ให้มีที่นั่งเล่นดูทีวี ซึ่งให้พื้นที่มาค่อนข้างจะกว้างขวางครับ วางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบหลากหลาย ที่สำคัญก็คือเขาให้ช่องแสงมาแบบเต็มพื้นที่มาก ภายในบ้านก็ได้รับแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะช่วยให้บ้านเนี่ยดูไม่ทึบนะครับ แล้วก็น่าอยู่ขึ้นมากเลยครับ มาถึงโซนหลังบ้านครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งสามารถรองรับได้หลายคนนะครับ แต่ที่เขาจัดให้ดูเนี่ยจะเป็นแบบสี่ที่นั่ง ก็แน่นอนครับว่าสามารถเพิ่มโต๊ะขนาดใหญ่กว่านี้ได้ครับ ใกล้ๆกันกับโซนรับประทานอาหารมีประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถที่จะดีไซน์พื้นที่นี้ เพิ่มเป็นโซนนั่งเล่นชิลๆข้างบ้านจิบกาแฟชมสวนได้แบบนี้เลยครับ ชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์ไว้ให้หนึ่งห้องครับ ในบ้านมาตรฐานจะถูกดีไซน์ให้เป็นห้องครัวแบบปิดมีกระจกกั้นโซนให้เพื่อความสะดวกในการทำอาหาร แต่บ้านตัวอย่างเนี่ยจัดมาให้ดูเพื่อลูกบ้านที่มีคนรุ่นใหม่วัยทำงานที่สามารถจะปรับเปลี่ยนห้องนี้ให้เป็นห้องทำงานได้เลยครับ ยืดหยุ่นได้แล้วก็ย้ายโซนครัวมาเป็นห้องครัวแบบเปิดในส่วนของโซนซักล้างเดิม จะทำอาหารเล็กๆน้อยๆ มีพื้นที่จัดเตรียมอาหารด้วยแบบบ้านตัวอย่างนี้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไม่เน้นการทำอาหารที่บ้านครับและยังเหลือพื้นที่ให้ทำมุมออกกำลังกายในบ้านเพิ่มเติมอีกด้วย สำหรับใครที่ชอบการดีไซน์แบบนี้สามารถที่จะสอบถามที่ทางโครงการเขาได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งจุดครับสำหรับโซนนี้เนี่ยถือว่าเป็นโซนที่มีความแตกต่างระหว่างบ้านวิต้าและก็วิเวร่านะครับ ซึ่งวิเวร่าเนี่ยเขาจะมีห้องส่วนขยายในชั้นล่างตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมา โดยจะเริ่มต้นกับเนื้อที่ของตัวบ้านนะครับที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวาครับใกล้ๆกันกับห้องอเนกประสงค์จะมีห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งครับที่แยกส่วนแห้งส่วนเปียกเอาไว้ให้แล้ว สามารถที่จะใช้รองรับแขกที่มาที่บ้านได้ และยังรวมไปถึงกับสมาชิกภายในบ้านที่มาใช้งานเวลาที่ลงมาทำกิจกรรมด้านล่างนี้ครับ ด้านในกว้างขวางครับ แล้วก็อาบน้ำได้ฟังก์ชันการใช้งานครบ มีหน้าต่างระบายอากาศให้หนึ่งจุด บันไดทางขึ้นลงชั้นสองเขาดีไซน์มาให้อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ เพื่อที่จะรับแสงธรรมชาติจากประตูทางเข้าบ้านครับก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัย และที่สำคัญคือการออกแบบมาให้เป็นส่วนตัวมากๆ เดินขึ้นลงไม่โป๊ครับ โครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กปิดทับด้วยไม้ แปลนบ้านที่ชั้นสองประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำ และพื้นที่อเนกประสงค์ พอขึ้นบันไดมาปุ๊บก็จะเจอกับพื้นที่อเนกประสงค์ก่อนเลยครับ โซนนี้สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ได้เลย จะทำเป็นมุมของน้องสัตว์เลี้ยง หรือทำมุมแต่งตัวแบบบ้านตัวอย่างก็ได้ตามสไตล์ครับ มาดูห้องนอนที่สองกันครับ ห้องนอนที่สองเนี่ยถูกจัดให้อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านครับ ได้ห้องขนาดที่กว้างขวางวางเตียงขนาด queen size ลงไปแบบนี้ได้เลยครับ ทางโครงการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้หลากหลายครับ ทั้งตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ยังเหลือพื้นที่ใช้งานอื่นๆอีก และได้ช่องแสงมาแบบเต็มที่ให้ความสว่างไม่อับทึบ ห้องนี้ถือว่าครบครันทีเดียวครับ ห้องน้ำชั้น สอง ทางโครงการออกแบบมาให้เป็น Double Access ครับ มีทางเข้าออก สอง ทาง สามารถเข้าทางโถงชั้นบน และจากทางห้องนอน Master Bedroom ครับ ฟังก์ชันถือว่าครบครันครับ ให้สุขภัณฑ์คุณภาพแยกส่วน shower และส่วนแห้ง ถือเป็นห้องน้ำที่สมาชิกภายในบ้านได้ใช้งานได้สะดวกสบายและก็ไม่อึดอัดครับ และสำหรับใครถ้าเกิดว่าอยากจะได้ห้องน้ำเพิ่มนะครับ ทางโครงการเขาก็มีตัวเลือกให้กับแบบบ้านวิเวอร่าครับ ซึ่งตัวบ้านเนี่ยจะใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็จะได้ห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องนอนเลยครับ มาดู Master Bedroom ของบ้านหลังนี้กันนะครับ ทางโครงการเขาวางแปลนเอาไว้ให้อยู่โซนด้านหน้าตัวบ้านทั้งหมดเลยครับ สังเกตดูครับ มีช่องแสงเยอะเลยนะครับ แล้วก็ดูโอโถงสะดวกสบายมากขึ้นในพื้นที่ที่กว้างขวาง สามารถวางเตียงใหญ่ขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายเลยครับ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ในการใช้งานพื้นที่ทางเดินเหลือแบบกว้างๆเลย ถัดมาพื้นที่อีกฝั่งสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ จัดเป็นโซน walk-in closet วางโต๊ะเครื่องแป้งในโซนนี้ก็ work เลยครับ ส่วนอีกฝั่งก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นั่งเล่นพักผ่อน วางเก้าอี้นวดได้แบบสบายๆ ห้องนี้มีระเบียงส่วนตัวไว้ให้ด้วยครับ สามารถวางต้นไม้สวยๆได้ โครงการเธร่า พรีม่าบูรพาพัฒน์สุขุมวิทนะครับ จากการที่ได้ชมทั้งในส่วนของตัวบ้านเอง และก็ทัศนียภาพภายในโครงการต้องบอกว่าเพลินมากๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญเลยนะครับ ก็คือเรื่องของฟังก์ชันตัวบ้านครับ ซึ่งเราสามารถที่จะออกแบบฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ได้ด้วยตัวของเราเองตามรูปแบบของ Smart Function Design ซึ่งทำให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นผู้กำหนดเอง ยืดหยุ่นได้แบบนี้ต้องบอกว่าเหมาะมากๆเลยครับสำหรับคนรุ่นใหม่ จะเป็นการปรับเปลี่ยนห้องครัวให้เป็นห้องทำงาน มีพื้นที่อเนกประสงค์เยอะ ดีไซน์บ้านก็สวยและก็ทันสมัย มีความคุ้มค่าทั้งในเรื่องของราคาวัสดุที่ใช้ก็มีคุณภาพ มี Facility ที่ครบครันครับ และแน่นอนว่าคุณจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีในทำเลนี้ครับ บรรยากาศก็ดีครับ เดินทางไปไหนก็สะดวก มีความเจริญเติบโตได้อีก เป็นโครงการที่เรียกว่าครบและตอบโจทย์การอยู่อาศัยจริง ๆ ครับ ตอนนี้บ้านพร้อมอยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะมาชมสถานที่จริงก็ได้ ทั้งในส่วนของตัวบ้าน และก็บรรยากาศภายในโครงการครับสำหรับใครก็ตามที่มานะครับสำนักงานขายของเขาจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นครับ เปิดทุกวันด้วย ซึ่งเรามีทีมเซลล์คอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับสำหรับใครก็ตามที่อาจจะยังไม่มั่นใจในเรื่องของการขอสินเชื่อ ลองเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ครับ ขอฝากไว้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดระยองหรือว่าใกล้เคียงนะครับ ติดตามกับบ้านดีรีวิวของเราครับ ซึ่งเรานอกเหนือจากนำเสนอและก็รีวิวโครงการใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้ว เรายังมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 บ้านดี ดอท คอม Facebook บ้านดีระยอง และ YouTube บ้านดี Channel ครับ ครั้งหน้าพาไปรีวิวกับโครงการไหนติดตามกันนะครับ